เฮ้ย มึงไปไหนของมึงเนี่ยมึงจะไปไกลแล้ววนกลับมาเพื่อ คืออะไร เอากลับมาที่เดิมเอา เข้ามาในร้าน ทะลุประตูมา อันนี้มึงกวนส้นตีนหรือเปล่าเนี่ยมึงวนไปวนมาเพื่อกูต้องไปดูสิ่งที่ต้องทำที่บอสทิ้งไว้ให้ checklist นี่ไงสังเกตลูกค้าจัดสต็อกเอาขยะไปทิ้งกวาดพื้นล้างห้องน้ำไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับว่าที่มึงทำอย่างอื่นถ้าแบบว่ามีลูกค้ามาสิ่งที่ต้องทำส่วนใหญ่เนี่ย What the fuck หมาหอนเดี๋ยวมึงให้กูอ่านก่อนดีอะไรเนี่ยมันเขียนอะไรเนี่ย กูปิด เหมือนมีคนมาที่ gas station กูควรไปช่วย โอเคกูยังอ่านไม่เสร็จเลยแป๊บนึงกูขอดูก่อนโอเคมันบอกว่าสิ่งต้องทำเนี่ยสามารถแบบว่ากด E เพื่อทำให้เสร็จอย่าโยนไม้กวาดเข้าไปในตู้เหมือนครั้งที่แล้วล่ะแล้วก็จำไว้ปั๊มก่อนแล้วก็ลดแล้วก็คุยกับลูกค้าถ้าเขาต้องการอย่าทำให้มันแปลกล่ะแล้วก็อย่าให้คนแก่เข้ามา ไอ้เหี้ยแก่เมื่อกี้ที่แม่งหลอกกู สวัสดี สวัสดีครับ โอ้นี่ไม่ใช่ลูกค้านี่ผีนี่อ๋อมันบอกว่าให้ปั๊มก่อน แล้วก็ไปที่รถ ไปเลย ไม่คุยเลยเหรอโอเคกูควรไป restock ไหนของจัดสต็อกวะเนี่ยนี่เหรออ๋อโอเค นี่ จัดฮึบเอาล่ะเหลืออันสุดท้าย กูออกไปกูโดนแน่ อันสุดท้ายนี่แหละ โอเคจัดครบแล้วเหมือนมีลูกค้ากำลังมาไหนวะ ไหนลูกค้าอุ๊ โอเค บอสบอกว่าให้สังเกตลูกค้า เฮ้ยนี่ไม่ใช่ลูกค้านี่ผี ไอ้เหี้ยไม่เปิดประตูเลยกูควรไปคุยกับลูกค้าอ่ะสวัสดีตอนเย็นเป็นยังไงบ้างครับก็ดีครับดีแต่ระวังด้วยนะครับคืนนี้ช่วงนี้มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่เมืองนะครับไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แค่ระวังตัวด้วยนะครับมันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนั่นจะทำให้อะไรบ้าๆออกมาขอบคุณที่เตือนนะครับขับรถปลอดภัยนะครับ โอเค เขาไม่จ่ายตังค์โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงเป็นเหี้ยอะไรเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าดูเหมือนว่าคนแก่นั้นพยายามจะเข้ามาข้างในว่าแต่ไอ้เหี้ยนั้นไม่จ่ายตังค์แหมมาบอกพระจันทร์เต็มดวงจะมีสิ่งบ้าๆเกิดขึ้นมันแนะนำให้กูระวังตัวมันเองนี่เองไอ้เหี้ยเฮ้ยขอโทษนะครับบอสผมบอกว่าคุณเข้ามาข้างในไม่ได้นะครับ ขอโทษนะแต่แบบไม่ได้อะ จุดจุดจุด จุดจุดจุด อ้าวเงียบยาวเลยผมต้องไปแล้วตอนเนี้ย ไอ้เชี่ยลุงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ดูเหมือนว่าตำรวจจะต้องการคุยกับกูฮะตำรวจเหรออ้าวโอเคตำรวจมา นั่นไหนตำรวจอยากคุยกับกูเนี่ยแกไม่ออกมาจากรถเนี่ยแกคุยกับกูยังไงอะ What the fuck แกไปอยู่ในร้านได้ยังไงวะกูไม่เห็นแกออกมาจากรถนะแกมาจากไหนวะเนี่ย แล้วดูหน้าคุณตำรวจดิคุณตำรวจควรโดนจับก่อนเลยฮะสวัสดีตอนเย็นครับคุณทำงานที่นี่เหรอใช่ครับผมแค่สงสัยนะครับว่าคุณเห็นอะไรที่มันไม่ปกติในคืนนี้หรือเปล่าไม่นะครับ นั่นดีมากแค่มาตรวจตาในคืนนี้นะครับไม่สามารถลงดีเทลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากสักเท่าไหร่นะครับแต่คุณแค่สังเกตไว้ให้ดีไม่ต้องกังวลนะครับเราแค่ได้รายงานแปลกๆเกี่ยวกับแถวๆนี้นะครับคุณสามารถบอกผมได้หรือเปล่าครับว่าผมควรสังเกตอะไรไม่ครับผมเป็นความลับของตำรวจแค่คุณเห็นอะไรที่มันไม่ปกติแล้วก็โทรหาเราได้เลยโอเคครับผมไปเอาขยะอ่ะฮะกูว่าไปทิ้งขยะกูต้องโดนอะไรแน่ๆเลย มันต้องออกจากร้านน่ะ ไม่น่าจะปลอดภัยนอกร้านน่ะถังขยะอยู่หลังร้านใช่ไหม มืดๆเลย มืดๆเลยวะ ร้านกูไม่ได้ปิดด้วยใครเข้าก็เข้าไปเลย อุ๊ย มีหลังร้านให้เปิด โอเคกูเดินตั้งไกล ทิ้งถังขยะ ไอ้เชี่ยลุงมึงอีกแล้วไอ้สัตว์ ไปทำเหี้ยอะไรนั้นอะว่ากูต้องโดนอะไรแน่ๆแหละแต่ไม่คิดว่าจะถุงแรกเลยอะโอเคเรียบร้อยทิ้งหมดแล้วดูเหมือนว่ามีลูกค้ามาอีกโอเคมาแล้วมาแล้ว กูควรไปคุยกับลูกค้าคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับผมค่อนข้างดีนะครับเฮ้แล้วไอ้คนแปลกๆที่อยู่ในร้านคุณน่ะไอ้เชี่ยลุงไอ้สัตว์ผู้ชายแปลกๆหรอครับใช่ครับผมใช่คุณออกมาข้างนอกเนี่ยและผมเห็นผู้ชายแปลกๆน่ะออกมาจากห้องข้างหลังของคุณน่ะเขาเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ของคุณเหรอครับไม่นะครับผมทำงานคนเดียวคืนนี้ใช่ผมคิดว่ามันแปลกๆเขาย่องมาข้างหลังคุณแล้วก็ไม่มียูนิฟอร์มอะไรเลยอะดูเหมือนบ้าแล้วก็แบบอันตรายอะยังไงก็ตามไม่ใช่เรื่องของผมที่จะเข้าไปยุ่งแต่มันก็ทำให้ผมกลัวคุณไม่ควรมีคนอย่างนั้นอยู่ในร้านตอนกลางคืนนะครับมันทำให้คนกลัวแล้วออกไปได้นะครับครับผม ผมจะไปดูครับ โอเคมึงทำให้กูกลัวก่อนเลยมึงวาร์ปขึ้นรถงั้นก็โชคดีนะครับผมไปแล้วแม่งขึ้นรถไปก่อนมันจะพูดจบด้วยซ้ำเนี่ยโอเคลุง นี่มันอะไรวะเนี่ยกูควรไปเอาไม้กวาดมีอะไรไม่รู้สกปรกบนพื้นฮะ ไอ้เหี้ยลุงแกขี้และลุงแกก็จะ jump scare กูแหละคอยดู โอ้โห ขี้เป็นทางมาเลยอ่ะโอเคแล้วไม้กวาดอยู่ในนี้ในตู้มันเรียกว่าตู้ไหมเนี่ยมันเรียกว่าอะไรวะเนี่ยที่เก็บของอะและลุงก็นั่งขี้อยู่ในนั้นแบบสดๆเลยคอยดู โอเคไม่อยู่ เหลืออันสุดท้ายหน้าห้องน้ำ ลุง ใครมันทำเหี้ยอะไรวะ โว้ย ซอสมะเขือเทศเปื้อนเต็มไปหมดแม่งเต็มเลย ดูเหมือนว่ามีคนมาอยู่ในร้านแล้ว จริงเหรอ โอ้ย เหี้ยอะไรมาเงียบๆเลยเนี่ยสวัสดีตอนเย็นนะครับสวัสดีครับให้ผมช่วยอะไรครับไม่มีอ่ะแค่หาของโอเคครับบอกผมนะครับถ้าคุณต้องการอะไร จุดจุดจุด จุดจุดจุด อะไรเนี่ยแกอยู่ดีๆแกเปิดเพลงก่อกูเนี่ยมันคืองานอดิเรกของฉันการค้นหานั่นแหละ <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันชอบทำฉันชอบที่จะมาปั๊มน้ำมันในที่ที่ห่างไกลในตอนกลางดึกคุณรู้ใช่ไหมปั๊มน้ำมันที่มีพนักงานคนเดียวและก็ไม่มีใครเลยรอบๆพวกเขาอาจจะไม่มีโทรศัพท์หรือไม่มีอะไรใกล้ๆให้ร้องขอความช่วยเหลือถ้าอะไรมันเกิดขึ้นใช่ มันเป็นสิ่งที่ฉันชอบทำเพื่อความสนุกยังไงก็ตามขอบคุณที่ฟังนะครับขอให้เป็นคืนที่สวยงามบายบาย เอ้า แล้วมึงพูดเพื่อสิ่งต้องทำต่อไปก็คือไปล้างห้องน้ำอ่ะฮะ เรียบร้อยเสร็จเอาม็อบไปเก็บ ม็อบไปเก็บ เฮ้ยอะไรเนี่ย What the fuck แวมไพร์เดคูล่ามาจากไหน นั่นมันเหี้ยอะไรนะยังไงก็ตามกูควรเอาม็อบกลับไปเก็บที่เดิมลูกค้ารออยู่ข้างนอกเหรอ โอเคเรียบร้อยกูควรไปดูว่าไอ้บ้านี่มันพูดอะไรขอบคุณสำหรับการเติมน้ำมันนะครับหนุ่มรอไม่มีปัญหาครับแล้วเจอกันนะครับโอเคหวังว่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายนะ อะไรอ่ะ แวมไพร์แกปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย มึงหนีไปไหนไม่รอดแน่ครั้งเนี้ยพวก โอเค ไปไหนแล้วอ่ะ What the fuck เหี้ยแวมไพร์ขึ้นไปขี้บนเพดาน มันหนีไปไหนแล้วอ่ะ มันหนีไปได้เนี่ย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแวมไพร์ กูมองแม่งไม่เห็นวะกูถามจริงท่านแดก มึงปัญญาอ่อนยังวะเนี่ยฮะเฮ้กูเห็นมึงเว้ย จุดจุดจุดนะมันยังคิดว่ากูไม่เห็นมันกูรู้ว่ามึงแอบอยู่ใต้ถังขยะนั่น จุดจุดจุดแน่กูไม่ไปไหนแน่แล้วก็เอาไอ้บ้านั่นออกจากหัวมึงซะ
Bleu.
มึงเป็นใครเนี่ยแล้วทำไมมึงต้องก่อเรื่องวุ่นวายในปั๊มด้วยเนี่ย
Bleu.
โอเคถ้ามึงจะไม่ตอบคำถามกูอย่างน้อยมึงก็ต้องช่วยกูทำความสะอาดที่นี่
Bleu.
โอเคกูจะไปเอากระเทียมละ
Bleu. Bleu, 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 bleu.
<laughs> เหมือนจะกลัวนั่นหมายความว่ามึงจะช่วยใช่ไหม
Bleu.
What?
Bleu, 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 bleu.
ไปละเหี้ยเอ้ย กูต้องจัดหมดนี่เลยเหรอเนี่ย โอเคเรียบร้อยกูควรไปดูว่าแวมเป็นยังไงบ้างตอนนี้คิงแวมเป็นไงบ้าง ก็ยังสกปรกเหมือนเดิมคิงแวมมึงทำอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะมึงไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยเหรอเนี่ย
Bleu.
กูคิดว่ามึงจะขึ้นไปทำความสะอาดเพดาน
Bleu, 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 bleu.
<laughs> กูไม่มีเวลามากนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยกูต้องไปปิดร้าน
Bleu, bleu.
กูคิดว่ากูควรไปหยิบไม้กวาดขึ้นไปกวาดข้างบนแวมนี่แม่งเอ้ย โอ้โหหายไปแล้ว โอเคเรียบร้อยคีนเสร็จแล้วกูควรไปดูว่าครั้งนี้ไอ้แวมมันทำความสะอาดจริงๆแวมกูคิดว่ามึงบอกว่ามึงจะช่วย
Bleu, bleu.
ว้าวเป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจชิบหายเลยได้โปรดมึงช่วยให้กำลังใจกูมากกว่านี้ได้ไหมถ้ามึงจะไม่ทำความสะอาด
Bleu, bleu, bleu.
โอ้ กูถามมึงจริงๆเหรออ้าวโอเคกลับมาได้ว่ะเฮ้ยมึงทำอะไร แล้วเพลงมาจากไหน มึงจะเต้น
Bleu, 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 bleu. Bleu, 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 bleu. Bleu, bleu, bleu. Bleu, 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 bleu.
กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยกูคิดว่ากูควรไปเอาม็อบ นั่นแหละมันให้กำลังใจกู สุดยอดมากอ่าฮะไปดู damage ที่แม่งเกิดขึ้นในห้องน้ำ เกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โหแกมาคำคิงแวมแกมาคำไว้เหรอเนี่ย แปลม็อบเก็บ เอ้า แวมหายไปแล้ว ไม่เต้นแล้ว อ่าฮะ กูควรไปคุยกับไอ้แวมโอเคแวมมึงอยู่นี่เองมิสเตอร์แวมเราทำความสะอาดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้
Bleu, bleu, bleu.
<laughs> อย่ามาล้อเล่นนะกูฟังมันรู้เรื่องแล้วเนี่ยโอเคนายรู้ไหมนายก็ไม่ได้แย่นะ
Bleu, bleu, bleu.
มึงอาจจะไม่ได้ช่วยทำความสะอาด
Bleu.
แล้วมึงก็ทำของเละไปหมดเลย
Bleu, bleu, bleu.
แล้วมึงก็ทำให้มันสกปรกไปหมดเลยเนี่ย
Bleu.
ทำไมแบรนด์นี่มี question mark ใช่ทุกอย่างที่สกปรกนั่นน่ะไม่ใช่มึงเหรออ้าวแล้วใครทำวะน่ะสกปรกน่ะ
Bleu.
แปลกว่ะยังไงก็ตามนะมันก็ดีที่ได้อยู่กับมึงทำให้งานที่โดดเดี่ยวนี้ผ่านไปไวมาก
Bleu, bleu, bleu.
โอเคมึงก็ไปได้ละกูจะล็อกละ
Bleu, bleu, bleu.
มึงบอกว่ามึงอยากอยู่ข้างในเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเมื่อมันพระจันทร์เต็มดวงเหรอแล้วมึงก็เจ็บที่ออกไปข้างนอกในกลางคืนนี้เหรอแล้วมึงก็เริ่มอธิบายตำนานของเผ่าพันธุ์แวมไพร์มึงแต่มันยาวเกิน
Bleu.
โอเคเข้าใจหวังว่ากูจะได้เจอมึงอีกนะแวม
Bleu, bleu.
อ่าฮะ ไปแล้วแวม กูควรไปแล้ว โอเค bye bye
Bleu, bleu, bleu.
<laughs> โอ้โห ลุงแกหมัดขวาใส่กูเลย ว้าว ลุงแกเป็น werewolf มนุษย์หมาป่าแวม ช่วยกูด้วย แวมมึงวิ่งได้แค่นั้นเหรอ ชิบหายแล้ว เจ๊แค่กระโดดถีบ เอาดิมาดิ เอาอ่ะการต่อสู้มนุษย์หมาป่า What the fuck โอ้ย กูควรเชียร์แวมไพร์กด spacebar โอเคเย่เย่ เย่อะไรเนี่ย เย่เออวู้ฮู้ ไอ้เหี้ยการต่อสู้ระดับตำนานนี่มันคือการต่อสู้ของสองเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่โอเคเชียร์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  เอาชนะเอาชนะมันวู้ โอ้โหได้แรงเชียร์ โอ้ยโอ้ย ต่อยเองเองเลยว้าว โอ้ยเย้แค่ กูควรไปขอบคุณแวมไพร์ไอ้เหี้ยแวมมึงเก่งเกินว่ะขอบคุณมึงจริงๆว่ะว้าวมึงช่วยกูเนี่ย
Bleu, bleu, bleu.
บางทีมึงอาจจะไม่แย่เลยเนี่ย
Bleu, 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 bleu. Bleu, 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 bleu.
เดี๋ยวนะมึงมาที่ปั๊มน้ำมันเพื่อมาล่ามนุษย์หมาป่าแค่นั้นเหรอ
Bleu.
แล้วมึงก็ใช้กูเป็นเหยื่อเพื่อล่อไอ้มนุษย์หมาป่าออกมา
Bleu, bleu, bleu.
แต่เวลาที่พวกเราใช้ด้วยกันน่ะมันแสดงให้มึงเห็นถึงความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพใช่ไหม
Bleu.
ว้าว ฉันคิดว่าพลังแห่งมิตรภาพเนี่ย ชนะปีศาจชั่วร้ายได้ทุกตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงกับแวมกลายเป็นเพื่อนกัน แบบ best friend เลย แล้วอะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ทัน นี่มันเกมอะไรกันเนี่ย สุดยอดจริงๆ